สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เช้าวันเสาร์ที่ 9 มีนาคม 2562 เมื่อวานนี้มีการประกาศว่าทางครัว FADRIAB ได้เริ่มทำข้าวแช่นะฮะตามออเดอร์แล้ว และนี่ก็คือข้าวแช่เซตแรกๆที่เราเตรียมที่จะส่งให้กับลูกค้า วันนี้ผมก็เลยขอถือโอกาสมารับประทานรีวิวไปด้วยนะครับ วิธีการทานข้าวแช่ก็คือนำเอาข้าวนะฮะในกล่องแบบนี้นะครับ นำมาใส่ในจานแล้วก็ เทน้ำอันนี้เป็นน้ำเทียนอบน้ำหอมนะฮะลอยด้วยดอกไม้ไทยมันจะหอมมากเลยนะครับ เทเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำแข็งเพื่อให้ข้าวแช่มันมี อุณหภูมิที่เย็นนะฮะทานแล้วจะอร่อยนี่ทานแบบเปล่าๆนะฮะ ข้าวสุกกำลังพอดี อร่อยฮะ ร่วนในปาก ทานกับเครื่องนะครับซึ่งก็มีพริกหยวกยัดไส้หมูนะครับมีหอมแดงยัดไส้ปลามีกะปิทอดหัวไชโป๊หวานปลากวน ทั้งหมดเนี่ยทานไปแล้วก็กินพร้อมกับผัก ที่เรา ให้มาด้วยเนี่ยนะครับ อร่อยรับรอง <laughs> เอาเริ่มทานเลยผมจะเริ่มกินจาก พริกหยวกยัดไส้หมูก่อนนะฮะ รสชาติอร่อย กระชาย หอมก็ดี มีแตงกวาแล้วก็มะม่วง สลักเป็นรูปใบไม้สวยฮะสวยมากมาก เนี่ย กินข้าวกินเครื่อง แกล้มกับผัก น่าอร่อยจริงๆกินแล้วคิดถึงคุณพ่อ คุณพ่อผมคนเพชรบุรีคนชะอำ ชอบทานข้าวแช่ หน้าร้อนเนี่ย เวลาไปเยี่ยมย่า ก็จะแวะที่ตลาดเมืองเพชร แล้วก็ทานข้าวแช่ เป็นอยู่ในตลาดเพชรบุรีนะฮะ หลังร้านตัดเสื้อของ ลุงบุญรอดตอนนี้ไม่อยู่กันแล้ว <laughs> ลุงบุญรอดอาชาคริสอาชาลอ ข้าวแช่นี่ ทานเมื่อไหร่ก็อร่อย แต่ทานตอนหน้าร้อนเนี่ยช่วงเนี้ยข้างนอกอากาศร้อนมาก ทานเย็นๆนะชื่นใจ นะนึกถึงข้าวแช่ต้องนึกถึงมอเตอร์โชว์ <laughs> เพราะมอเตอร์โชว์เขาจัดช่วงหน้าร้อน นะฮะแม่พริกหยวกนี่อร่อย สั่งกันเข้ามาได้นะฮะ ชุดละ350 บาท ส่งเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑล โดยใช้บริการ Grab Bike Line Man Lalamove นะครับ สั่งได้ตามข้อมูลที่ปรากฏอยู่บนจอนี้ แล้วอย่าลืมมาเปิดบ้านทานข้าวกับผมนะครับครั้งต่อไปเสาร์ที่16มีนาคมนี้ จะมีข้าวแช่ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ